ครับ ก็มาถึงบทเรียนต่อไปสำหรับ PS Touch นะครับ กับ Tutorial ที่มีชื่อว่า Replace Color นะครับ ก็ในจะฮะจากแบบหัดตัวนี้ก็คือจะเปลี่ยนสี background ของตัวป้ายที่เขียนว่า stop เนี่ย จากสีแดงให้เป็นสีน้ำเงินนะครับ มาเริ่มด้วยกัน begin tutorial กันเลย <coughs> Tutorial นะฮะ คำสั่งที่เราจะใช้นะฮะในในแบบฝึกหัดตัวนี้นะฮะก็คือตัวนี้ฮะแปรงหรือไม้เท้ามหัศจรรย์นะฮะ <coughs> โทษครับนะครับหรือที่เราเรียกว่า Magic Wand ตัวนี้ เสร็จปุ๊บ ค่า tolerance เนี่ย ขึ้นอยู่กับว่าความละเอียดของภาพเนี่ย มันเป็นยังไงมั่ง นะฮะถ้าเรายิ่งตั้งค่าไว้สูงนะฮะ tolerance สูงเนี่ย มันก็จะจับโทนสีที่ใกล้เคียงกันมาเกือบหมด นะฮะซึ่งถ้าเกิดเราตั้งค่าไว้ต่ำ นะครับ สิ่งที่มันจับได้ก็จะเป็นอย่างเงี้ยอย่างที่เห็นนะฮะนะเราต้องค่อยๆหาดูนะฮะถึงจุดที่เหมาะสม อย่างในรูปนี้ ค่าที่เหมาะสมจะอยู่ที่เจ็ดสิบ ปึ๊บ นะฮะ อ่า นะถ้าเจ็ดสิบปุ๊บมันจะได้พื้นที่ส่วนใหญ่ทั้งหมดมาเลย อ่าอย่าง ปึ๊บขยาย แล้วก็ เล็กๆน้อยๆ คือเราจะไล่เก็บเอาก็ได้นะฮะหรือ จะ ไม่สนใจจะข้ามไปเลยก็ได้ นะฮะ แล้วก็ มาคลิกข้างในตัว O ด้วย นะครับ อืม เรียบร้อยอันนี้คือเรา select พื้นที่สีแดงทั้งหมดแล้วนะฮะ ขั้นตอนต่อไปที่เราจะต้องทำ ก็คือการปรับสี อ่ามาที่แถบเมนูมาด้านบนนะฮะแล้วก็เลือกตัวแถบ adjustment นะฮะเลือกที่ color balance นะฮะ เสร็จปุ๊บปรับค่าสีเลย ถ้าเป็นสีนี้มันก็จะออกไปโทนสีฟ้าแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดสลับกันปุ๊บมาอย่างนี้ อ่า ถ้าเราจะเอาสีเขียว สีเขียวต้องปรับปรับยังไงเอ่ย อืมอันนี้เป็นสีเขียว นะฮะ ถ้าสีแดงก็ต้องนี่เป็นแดงเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เขียวน้ำเงิน นะฮะ ติดลบร้อย เขียวก็กลับกัน น้ำเงินก็จะเป็นอย่างนี้ อืมแล้วเสร็จปุ๊บกดโอเค แล้วก็ deselect นะฮะ จากป้ายสีแดงเราก็ได้เป็นป้ายสีน้ำเงินเรียบร้อยแล้ว นะฮะ ง่ายไหมฮะ นะฮะก็คือเป็นการเรียนรู้ง่ายๆนะฮะแล้วส่วนเรื่องรายละเอียดนะฮะหรือว่าจะในในเรื่องของการเก็บ detail อะไรเงี้ยก็คือก็อยู่ที่ นะฮะแต่ละคนนะฮะว่าจะเสียเวลานั่งเก็บรายละเอียดอะไรมากน้อยขนาดไหน นะฮะก็จบบทเรียนนี้ง่ายๆกันแค่นี้ นะครับ